วันนี้ครับผมนัดไกแว่นว่าจะมาถ่ายรีวิวน้ำเปล่าครับแต่ผมจะแกล้งมันครับโดยเอาน้ำเปล่าเนี่ยผสมน้ำส้มสายชูมึงโดนกูแน่แว่น นี่ใส่ลงไปเลยมาดูเต็มเต็มอ่ะ อุ้ยอุ้ยหก นี่ โดนแน่แว่น จะได้กินวะ นี่เหมือนเป๊ะนี่มาดูใกล้ๆ เหมือนน้ำเปล่าเป๊ะดมจริงอ่ะ หอมใช้ได้ เดี๋ยวเจอกัน
เอ้ย จริงๆเลย มานี่ดิมานี่ดิมานี่มานี่กูมีอะไรแนะนำ
อะไรวะ
นี่ไง
พามึงทำอะไร
กูลงทุนซื้อมาเพื่อมึงเลยนะเว้ย
ว่าทำเหี้ยอะไรนะ
เอ้าไอ้เหี้ยชีวิตหนึ่งอ่ะมึงกินน้ำเปล่ากี่ขวดมึงกินกี่ห้อ
เออว่ะ
ไง ของจริงกูลงทุนเพื่อนกูทำทุกอย่างแน่นอนกูอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองดูก็ได้ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง และตอนนี้เราอยู่ในช่วง
อะไรกูซื้อน้ำเปล่าให้มึง
เอาใหม่
แล้วตอนนี้เราอยู่ช่วงอยากรีวิวครับผม
คิวกู
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
และตอนนี้เราอยู่ในช่วง
อยากรีวิวครับผม
แรก
เริ่มจากขวดแรกเลยเว้ยน้ำดื่ม คริสตัลแต่กูไม่ให้มึงกระดกนะโควิด นี่ไง อาวุธส่วนตัว
ไหนมาบ้างดิ
อยู่ว่าไอ้เหี้ย
ลองดิ
กูว่านะเว้ยคริสตัลอ่ะ เป็นน้ำที่ คนทุกคนกินได้วะเกือบทุกคนเลยนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าน้ำดื่มยี่ห้อเนี้ยมันไม่ค่อยมีรสชาติอะไรที่แปลกก็เป็นรสชาติน้ำเปล่าปกติทั่วไปและกลิ่นอ่ะก็ไม่ตีไม่มีกลิ่นเลย
กูว่ามันเป็นแบบมันจืดๆกิน
กลางๆอ่ะกลางๆคลีนๆเลยก็กินได้แช่เย็นอร่อยปกติ
ใช้ได้ไม่มีกลิ่นอะไร
ขวดที่สองน้ำทิพย์
สปอนเซอร์ป่ะเนี่ย
แน่นอนน้ำดีที่สุดในโลกไง
แปลกๆว่ะ
ไอ้เหี้ยพ่อกูทำงานบริษัทนี้
อ๋อ ขอสปอนเซอร์เข้าด้วยครับ สดชื่นไหม สดชื่นมาก
อร่อยไอ้เหี้ยน้ำ
สดชื่นมาก สุดยอดเลยครับน้ำทิพย์สปอนเซอร์มาแว่นบอกโคตรเลยอ่ะดูดิ
ไอ้เหี้ยไปไม่เป็นเลยสัตว์
อยากเล่นเดี๋ยวเอาของจริงมา
ไอ้เหี้ยมึงใส่น้ำเลยเนี่ยกูว่าแล้วเรามันไม่เปิดอยู่วะ
มาอันนี้ของจริงเดี๋ยวกูเปิดก่อนก็ได้มา สดชื่นอ่ะเชื่อใจกูดิ
เอ้ยเชื่อใจมึงแดกไปแล้วไอ้เหี้ย
กูว่าเขาสปอนเซอร์มึงแล้วแหละ
ไม่มันคือน้ำที่กูกินมาตลอดทั้งชีวิต
กูว่าน้ำทิพย์เนี่ยคล้ายๆกับคริสตัลว่ะแต่มีกลิ่นนิดๆอ่ะมันกลิ่นคล้ายๆแบบน้ำแร่นะแต่แค่แบบนิดเดียวอ่ะสำหรับคนที่ชอบแบบไม่มีกลิ่นอะไรเยอะอันนี้ได้เลย
ถ้าความแตกต่างนะระหว่างคริสตัลกับน้ำทิพย์คริสตัลเนี่ยเป็นน้ำเปล่าที่เบสกลางแต่น้ำทิพย์เนี่ยจะเริ่มมีรสชาติหน่อยแล้วไม่ใช่รสชาติเฝื่อนนะอาจจะเป็นรสชาติหวานนิดๆหวานปลายๆแต่รู้สึกได้ถ้าเกิดเอามาเทียบกันโดยตรงก็ยังคงเป็นน้ำดื่มที่ทุกคนดื่มได้ปกติ
สาระมาว่ะ
แน่นอนไอ้เหี้ย
ไปต่อเลยดีกว่าเสียเวลาสปริงเกิลอ่านถูกปะ
ไหน ล่าสุดอาจารย์ประกาศเกรดอังกฤษได้ดี
งั้นเอามาให้กูดีกว่า
กูเริ่มอิ่มแล้ววะ
ใจเย็นมีอีก10 กว่าขวดกูว่าอันเนี้ยจืดจริงเลยว่ะ
ให้พูดแบบง่ายๆเลยแม่งไม่มีรสชาติไม่มีแบบเหมือนกินอากาศแบบอากาศที่มีมวลนะอากาศไม่ได้แบบเบานะแบบ
เออ มวนก็มา
มวลเข้ามาแต่ว่าเป็นน้ำที่แบบว่าก็ไม่ได้ทำร้ายใครอ่ะก็คือรสชาติไม่ได้แบบทำร้ายใครก็คือกินได้หิวก็หายกินได้ปกติถือว่าเป็นน้ำที่ดีขวดหนึ่งเลย
เออ สรุปก็คือจืดไม่มีรสชาติสดชื่น
น้ำเปล่าที่ไหนไม่สดชื่น
อันต่อไป
อ่ะ อันนี้ น้ำดื่ม เพียวอะไรวะเพียวเพียวไร <laughs> จะสังเกตได้ว่าน้ำเปล่าเนี่ยที่เป็นน้ำขวด7 บาทสมัยเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาเริ่มทำขวดแบบแบนๆแล้วนะเห็นนะ
ฝา
ฝาแบบแบนๆนะเห็นรักโลกรักโลก อ่ะอันนี้ชัดเจน ร้อยมึงกินนั่นแน่ นั่นแน่
เฮ้ย
ดูดอากาศเป็นไงล่ะโอ้โห
อ๋อ
นี่ชัดเจนเลยมีความเฝื่อนรสชาติหวานนะสัมผัสไม่ได้แต่มีความเฝื่อนแน่ๆ
อืม แบบว่ารสชาติออกเฝื่อนๆนิดนึงแต่ว่ากินได้นะไม่ได้แบบไม่ได้เฝื่อนขมอะ
ไม่ได้เฝื่อนแบบโอ้โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่คือแบบเฝื่อนก็คือแบบรู้สึกว่าเฝื่อนแต่ว่าก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นถ้าความเฝื่อนเต็ม10เนี่ยก็ประมาณ 2
ให้ 10
เฮ้ยเขาจะฟ้องกูไหมเนี่ยก็ประมาณ1 ถึง 2ประมาณนั้นก็คือพอรู้สึกได้
โอเคก็สรุปว่าออกเฝื่อนๆหวานนิด
น้ำดื่มช้าง ว่าไงผมว่ามันเป็นน้ำที่คลีนนะไม่รู้สึกเลย ถ้าให้เทียบความเหมือนนะก็จะอารมณ์เหมือนนี่ตัวนี้
ๆอืม
สปิเกอร์ก็คือไม่มีรสชาติคือเบาไม่มีรสชาติอะไรเลยก็คือเป็นน้ำเปล่าที่ไม่มีรสชาติอะไรเด่นชัดขึ้นมาเลย
แต่ว่ามันก็ไม่ได้จืดขนาดนั้นนะ มันรู้สึกว่าแบบมันมีรสชาติปลายๆลิ้นนิดๆอะแต่ว่ามันพูดไม่ถูกว่ามันเป็นรสชาติอะไรอะแต่ออกมันจะออกแนวจืดแน่นอนแต่ว่ามีรสชาตินิดๆเลย
จะเฝื่อนก็ไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้รู้สึกแบบว่าเฝื่อนลิ้นอะไรเลย
อืม อืม ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นอีกน้ำเปล่าหนึ่งที่มีรสชาติเบา
ก็ใช้ได้นะ
ไม่ได้มีรสชาติเอกลักษณ์
อืม
ดีกว่าเพราะว่าถ้าให้พูดตรงๆถ้าปิดตากินเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้อนี้
น้ำถ้า น้ำเปล่าทั่วไป อืม มาอันต่อไปน้ำดื่มสิงห์อันนี้นี่คือเขาขึ้นชื่อและเรื่องรสชาติเดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่ามันเป็นไง
นะ
ใช้ได้
นั่นแน่ใช้ได้สปอนเซอร์เชื่อกู นี่ไม่ใช่แบบรสชาติแย่นะคือแบบว่าเป็นน้ำเปล่าที่อยู่ในหมวดน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ที่สุดแล้วเป็นน้ำที่มีรสชาติเด่นชัดที่สุดแล้วว่าเป็นตัวเขาเลยอ่ะชัดเจน
ใช่ใช่รู้สึกว่าแบบรสชาติออกชัดเจนที่สุดแล้วถ้าสำหรับคนที่แบบคนที่ไม่ชอบรสชาตินะหรือไม่ชอบกลิ่นอะไรเลยอาจจะไม่ชอบตัวนี้แต่ถ้าเกิดแบบว่าคนชอบมีกลิ่นนิดๆเฟื่อนปลายลิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ถือว่าตอบโจทย์
มัน ทำไมรู้สึกมันเปรี้ยวอะ แล้วเราไปเว้ยอยู่ส่วนของหมวดน้ำแร่แล้วน้ำแร่เนี่ยกูเชื่อว่ามึงยังไม่เคยกินเพราะว่าวันๆเฮ้ย
เคย
จริงดิ <laughs> แต่มีหลายยี่ห้อไงที่มึงยังไม่เคยกิน
อ๋อ
โอ้โหไอ้เหี้ย
กินมาหมดแล้วอ่ะ
มึงก็บอกไปที่ว่ามึงยังไม่เคยกินไอ้เหี้ยคอนเทนต์ไอ้สัส
อ๋อเอามาเออเอาใหม่เอาใหม่
คอนเทนต์คัด
โอเค
ยังไม่เคยกินยังไม่เคยกิน
โอเคไม่เคยกิน
รู้จักปะรู้จักปะรู้จักปะ
ไม่เคยกินไม่เคยกิน
รู้จักไหมรู้จักไหม
ไม่เคยกินไม่เคยกิน
มารู้จักดีมารู้จักมารู้จัก
อ๋ออ๋อโอเค
รู้จักไหมรู้จักปะ
เออไม่รู้จัก
ไงคอนเทนต์อ่ะเริ่มที่น้ำดื่มแรกเลยน้ำดื่มเพอร่า พอเข้ายัง
หืม
พอเข้ามาในสู่หมวดหมู่ของน้ำแร่เนี่ยน้ำแร่แน่นอนมันจะเป็นแบบว่ามันจะเริ่มมีรสมีชาติแล้วการที่น้ำเนี่ยมีรสมีชาติเนี่ยไม่แปลกสำหรับน้ำแร่เพราะว่ามันเป็นรสชาติของ
รถเหรอมอไซค์
อะเจ้ยปอร์เช่มั้งไอ้เหี้ย
อ๋อ
เนี่ยอร่อย
อิ่มไอ้สัตว์
น้ำเพอร่าครับคิดว่ามันน่าจะเรียกว่าอารมณ์แบบว่าเกินคาดอ่ะก็จากประสบการณ์ที่ผมจำไม่ได้ว่าผมกินน้ำแร่ยี่ห้ออะไรมาตอนเด็กๆอ่ะมันมีรสชาติแบบเฝื่อนๆหรืออะไรแต่น้ำเพอร่านี่ผมรู้สึกว่าผมเซอร์ไพรส์เพราะว่าจากที่เคยกินน้ำแร่มามันจะมีรสชาติแบบเฝื่อนๆอะไรนิดๆแต่ว่าน้ำแร่เพอร่าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเบาแล้วรู้สึกว่ามันคล้ายกับน้ำเปล่าเลยนะแต่ว่าก็จะมีรสชาติปลายลิ้นนิดๆอ่ะอาจจะแบบเป็นความเฝื่อนแต่ไม่ใช่ความหวานแบบเป็นความเฝื่อนแบบนิดๆเลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเป็นน้ำแร่เป็นความเฝื่อนของน้ำแร่ครับเป็นลักษณะเฉพาะเลย
ก็คือแบบว่ารสชาติคล้ายๆน้ำเปล่าแต่ว่าโดดเด่นตรงเรื่องของความเฝื่อนออกมามากกว่าน้ำเปล่านิดนึง
แน่นอนครับแต่พวกน้ำแร่เนาะมันก็เน้นพวกแบบว่าแร่ธาตุเพื่อสุขภาพต่อไปน้ำดื่มมองเฟอร์อ่านถูกไหมไม่ใช่ภาษาอังกฤษอ่านถูกหมดอันนี้ภาษาอะไรภาษาฝรั่งเศสหรือเปล่าใช่เปล่าไม่รู้
โกอินเตอร์นะมึง
แน่นอนไอ้เหี้ย อันนี้เริ่มจับความเป็นน้ำแร่ได้มากขึ้น มันอาจจะมีความเฝื่อนนิดๆและเนี่ยอันนี้เริ่มมีความหวานแล้วถ้าเต็ม10แบบความหวานผมให้ประมาณที่2เริ่มมีรสชาติแล้วส่วนความเฝื่อนเนี่ยผมให้น้อยมากผมให้ 0.5 ด้วยความที่น้ำแร่นะครับมันมีรสชาติของมันแล้วก็รสชาติของหินน้ำแร่
หินอัคนี
นั่นแน่หินอัคนี
ก็รู้สึกได้ว่ามันแบบว่ามันมีรสชาติหวานนำนะครับเฝื่อนนิดๆแต่ว่าหวานนำแน่นอนก็ถือว่าโอเคนะ
แต่ถ้าเกิดให้เทียบนะให้เทียบ2ยี่ห้อนี้นะที่กินมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะอันเนี้ยความหวานนะมันจะไม่มีแต่อันเนี้ยจะเพิ่มความหวานมาแต่ความเฝื่อนเนี่ยใกล้เคียงกัน
แล้วเนี่ยเฝื่อนมาก
ฮะ เปรี้ยวไอ้เหี้ย
ไปไปต่อไปไป
มันตีอ่ะ ตี อันนี้ของจริงมันตี
ไอ้เหี้ยจุก
ต่อไปน้ำดื่มอ่านว่าอะไรวะมีภาษาไทยโอ้โหขอบคุณว่าโลกนี้มีภาษาไทยสาว มิเนเล่ครับผมน้ำดื่มมิเนเล่เอาด้านภาษาอังกฤษอันแน่เป็นไงอินเตอร์หน่อยอ่ะ น้ำแร่ธรรมชาติไป ของจริงแบบเบา
เออ
แบบ
เออ
เบาแบบเบาเลยอ่ะอันนี้ยังไม่กินอีก2ยี่ห้อนะถ้าให้พูดตามตรงนะเบากับ2ขวดนี้ความรู้สึกอ่ะมันเหมือนน้ำมวลเบาอ่ะ
อืม มันแบบมันรสชาติมันนุ่มๆนะไม่เฝื่อนเกินไม่หวานเกินแบบคือมากลมกล่อมเลยอ่ะเออใช้ได้นะอันนี้ถือว่าโดนใจเลย
เป็นน้ำที่รู้สึกว่ามันเบาแบบเบาเออแบบว่ารู้สึกไม่หนักท้องอ่ะกิน10ขวดก็ไม่เป็นไร
เออ จริงจริง กูไปก่อนแล้วสัตว์ตั้งแต่อึกแรกอ่ะไปไปต่อไปด้วย
ต่อไปน้ำดื่มออร่าอันนี้ก็เป็นน้ำแร่ธรรมชาติ 100% นะครับโอ้โหโลโก้เขียน 100%
เป็นไง
มีความ เดี๋ยวลองกินก่อนรู้สึกว่าน้ำเนี่ยมันมีความหอมไปปลายๆความหอมไปปลายมันตีขึ้นมารสชาติมีความเฝื่อนของแร่มีความหวานนิดๆแต่ว่ารู้สึกอันเนี้ยมันมีความหอมที่ตีขึ้นมาแต่ว่ากินหลายอึบเนี่ยรู้สึกว่ามันตีขึ้นมานิดๆแบบปลายๆเลยแบบเอ้ยแม่งหอมว่ะประมาณนั้น
อืม มัน คือมันรู้สึกได้เลยว่าแบบพอกินไปปุ๊บมันหอมแบบเอกลักษณ์มันแหละ
แต่ถ้าความเบาอ่ะอันนี้ยังวินอยู่
ก็ถือว่าโดนนะหอมแบบว่าหอมขึ้นมาแบบไม่เฝื่อนเลยนะ
สไต ล์คนชอบกินน้ำแล้วมีกลิ่นหอมหอมสมุนไพรหอมอะไรพวกเนี้ยแบบพวกคนชอบประเภทนั้นน่าจะชอบ
อืม อืม ถือว่าตอบโจทย์ แล้วต่อไปมาน้ำดื่มอีเวียงครับ
ใช่อ่านงั้นจริงเหรอ
เอออีเวียงภาษาเขมรอยากเล่นอยากเล่นน้ำดื่มอีเวียงขวดเนี้ยรู้สึกว่าประมาณ89
ไม่
บาท
80ประมาณ80-70 บาท
เออเชี่ย
70-80 บาท
น้ำดื่มขวดหนึ่งกินข้าวได้สองกล่องอ่ะ
ของเดียวเศรษฐกิจช่วงนี้ยิ่งไม่ดีอยู่
ไหนขอดมดิ
เป็นไง
อ่ะลองดู
รสชาติชัดแบบชัดมาก ในบรรดาน้ำแร่ที่ซื้อมาในเซเว่นนี้เลยนะคือด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นแบบว่าเขามั่นใจในแร่ธาตุที่เขาเอามาว่าแร่ธาตุเยอะหรืออะไรเยอะหรือส่วนประกอบเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่ในการกรรมวิธีของเขาคือรสชาติมันชัดมากคือมันไม่ได้เป็นน้ำเปล่าแล้วอะมันเป็นน้ำที่มีเริ่มแบบรสชาติแบบเด่นชัดแล้วอะ
คือแบบน้ำแร่พรีเมียมอ่ะ
น้ำแร่พรีเมียมอะ
ก็คือสมราคา
ให้แบบรู้รสชาติเลยว่ามันไม่แบบมันไม่เหมือนกันอะ
เออ
ทำให้แบบเห็นความแตกต่างเลยว่าโอ้โหมันแตกต่างนะมันอะไรนะด้วยราคาด้วยอะไร
แต่ถ้าให้ซื้อแดกอะเอาปะ
ถ้าเอาจริงๆนะถ้ามองด้วยปริมาตรของน้ำนะแล้วถ้าเกิดเอาเนี้ยขนาดเท่านี้ราคาก็อาจจะลดลงก็อาจจะซื้อนะแต่ถ้าเกิดแบบว่าถึงปุ๊บซื้อ79ขวดเท่านี้ก็อาจจะคิดหนักหน่อย
อืม แต่ว่าดูแล้วมันก็คือแบบว่าสมราคา
โอ้โหกลิ่นสุขภาพดีมาเลยเนี้ยแบบพอกินน้ำแร่5ขวดปุ๊บความสุขภาพดีขึ้นมาเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
อืมใช้ได้ อืม
เนี่ยแพคเกจจิ้งสวยนะเฮ้ยเห็นนะถ้าจะเห็นได้ชัดๆนะมันจะเป็นลายภูเขานะแบบสื่อเต็มที่เลยว่า น้ำแร่นี่ของจริง
อันนี้ก็กลุ่มน้ำเปล่าธรรมดาน้ำแร่ต่อไปนะครับก็มาน้ำวิตามินใช่ปะ
ก็
น้ำเปล่าวิตามิน
เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะแม่งเป็นทางเลือกใหม่เว้ยของการกินน้ำเปล่าทุกวันนี้แหละแบบว่าอยากคนอยากได้แบบว่ารสชาติมากขึ้นอยากได้สุขภาพดีมากขึ้น
อืม
แร่ธาตุต่างๆหรือว่าสารอาหารต่างๆที่บางคนอาจจะว่าไม่กินผักหรืออะไรเงี้ยก็เป็นทางเลือกใหม่ของเขามาพร้อมกับอยู่ในหมวดหมู่ของน้ำเปล่าเคยกินปะเคยกินปะ
ไม่เคยกินเลยนะ
ดีมากดีมากคอนเทนต์ดีมาก
มาเริ่มที่อันแรกนะน้ำดื่มยันฮีวิตามินอันนี้แบบเห็นบ่อยมากนะในโฆษณาแต่ยังไม่เคยลองกินเลยส่วนตัว
เฮ้ยไอ้นี่น้ำดื่มยันทีในตลาดมันมีขายฝาสีส้ม
อืม
แล้วแบบคุยกับแฟนเด้อเฮ้ยน้ำปลอม น้ำปลอมน้ำปลอมไม่แน่มันเป็นฝาสีส้มเลยแบบว่าจริงๆอ่ะพอมาดูเสิร์ชปุ๊บเอ้ามันทำคู่กันเป็นฝาสีส้มแต่ตอนเราไปซื้อเซเว่นอ่ะก็ไม่เห็นสีส้ม
ทำไมวะ อืม
ก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าสีส้มกับสีเหลืองมันต่างกันยังไง
น่าจะเป็นรสชาติอะไรอย่างเงี้ย อ่ะแต่ลองชิมเลย หอม หอมจริง
เป็นน้ำดื่มแรกๆเลยว่าที่แบบว่าดมแล้วแบบตีขึ้นมาเลย
อืม คือแบบพอกินแล้วรู้สึกแบบสดชื่นขึ้นเลยนะแบบว่ามันเป็นกลิ่นใบเตยปะ
เหมือนกลิ่นใบเตยใช่เหมือนกลิ่นใบเตย
อืมเหมือนกลิ่นใบเตย คือเป็นน้ำแบบน้ำต้มใบเตยแหละแบบสุดยอดแหละ
ถ้าอันนี้ <laughs> จริงจริงๆเขาไม่ได้ต้มใบเตยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้รู้สึกว่ารสชาติมันเหมือนกับอะไร
อืม อ่า
เหมือนน้ำเอามาต้มกับใบเตยเบาๆมีกลิ่นใบเตยติดประมาณนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
ก็ขวโอ้ยถ้าเกิดแฟนคลับใบเตยคนชอบกินน้ำใบเตยอะไรพวกนี้น่าจะชอบแน่ๆแล้วดูแพคเกจจิ้งแบบว่านอกจากจะได้ความสดชื่นนะ ยังจะได้กลิ่นที่มีความสดชื่นขึ้นมาอีกให้แบบร่างกายได้ผ่อนคลายขึ้นไปอีก
อ่ามาอันต่อไปเลยน้ำดื่มแมนซัม
แมนซัม
นึกว่าโฆษณา
โอ้โห ชายชาตรีขึ้นมาทันที
เปิดไม่ออกว่ะเฮ้ย อืม ลองกินเลย ไม่ไหวแล้ว ใจเย็นมีสองขวด
อันนี้จริงๆอืดมาก อืดแบบอืดเลย โอ้
รสชาติออกแล้วนะมันเหมือนอะไรวะ
แม่งเหมือนเป็นน้ำผลไม้เลยว่ะ
เออกูกินแล้วรู้สึกเหมือนแบบเหมือนกินพวกปีโป้เยลลี่อะไรเงี้ย
คือมันเป็น ใช่ใช่คือแบบด้วยความที่ว่ามันเป็นน้ำวิตามินอะไอพวกวิตามินมันแบบไม่รู้เหมือนกันนะว่าวิตามินมันมีรสชาติหรือเปล่าแต่ว่าเวลาเรากินอะไรพวกวิตามินซีหรืออะไรพวกเนี้ยหรือแบบวิตามินซีเม็ดหรือว่าขนมที่เป็นวิตามินซีหรือว่าขนมที่เป็นผลไม้เนี่ยรสชาติเนี่ยจะประมาณนี้เลย
อืม อืม อืม
เหมือนพวกปีโป้พวกผลไม้รวม
อืมอืมใช่ใช่พวกเออผลไม้รวม
เหมือนพวก น้ำผลไม้รวมประมาณนั้นโอ้อันนี้ชัดอันนี้คือแบบว่าสำหรับคนที่ชอบแบบน้ำที่แบบหวานๆหรืออะไรพวกเนี้ยแต่ไม่อยากรู้สึกผิดอะเวลากินอะแล้วแบบมีกลิ่นของน้ำดื่มพวกหวานๆพวกน้ำผลไม้รวมแต่ว่าไม่มีรสชาติหวานนี่เลยอันนี้แนะนำเหมือนเป็นน้ำผลไม้รวมในคราบน้ำเปล่าอย่างนี้ดีกว่า
ถือว่าแจ่มนะน้ำดื่มอะคาไลครับ
เอ้ยเขามีโฆษณานี่ข้างหน้าด้วยนะนี่ pH เนี่ย 8.5 คือ 8.5 นี่ก็คือแบบอยู่ในเรทแบบกลางๆของน้ำก็จะมีกรดเบสอันนี้ก็อยู่กลางๆเลย
อืมสาระก็มา
แน่นอนเรียนคณะวิทย์มาเป็นไงของจริง
อืมลองชิมดูดิ
มันเหมือน
เหมือนน้ำมะพร้าววะ
เหมือนเลยแบบกำลังคิดอยู่ว่าเหมือนน้ำอะไรเหมือนน้ำมะพร้าวใส่นมปั่น
เออ เออเออจริง
<laughs> น้ำมะพร้าวใส่นมปั่น <laughs> ไอ้ที่พูดแบบเรียวๆเลยนะแบบเหมือนอย่างนั้นเลยอุ้ยอร่อยชอบกินน้ำมะพร้าวอยู่แล้วก็เลยอร่อย
เออ แบบมันตีขึ้นมาเลยนะ
กลิ่นแบบกลิ่นมันเป็นเหมือนกลิ่นมะพร้าวตีขึ้นมาอย่างว่าแหละครับด้วยมันเป็นน้ำวิตามินอะพวกน้ำวิตามินอะไรที่มันมาจากผลไม้อะไรพวกนี้มันก็มีกลิ่นประมาณนี้อยู่แล้วโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าน้ำวิตามินเนี่ยครับมันจะเป็นกลิ่นมันจะมาสไตล์นี้อยู่แล้วกลิ่นหอมกลิ่นเหมือนผลไม้
คือแบบกลิ่นชัดเจน
กลิ่นชัดเจนชัดเจนแน่นอนครับด้วยความที่ว่ามันใส่วิตามินโดยตรงเลยถือว่าเป็นทางเลือกของคนที่ชอบกินน้ำวิตามินนะสุดยอด
มาอันต่อไปครับอิชิตันวิตามินซีอันนี้น่าจะออกแนวแนวแบบเปรี้ยว
วิตามินซีสูง
ๆอืม อันนี้ชัดเจนสุดเลยคือรสชาติชัดเจนสุด อ๋อน้ำพุ่งน้ำพุ่ง
ทำไมเหมือนน้ำผึ้งอ่ะ
เออเหมือนเนี่ยอิชิตัน
เหมือนอิชิตันอิชิตันน้ำผึ้งมะนาวเหมือนแบบเหมือนเลยแต่แค่เหมือนอารมณ์เอาน่าจะแบบเรียวๆเลยเรียวๆเลยนะเหมือนเอาน้ำเปล่าอะไรก็ได้กับอิชิตันมาเท
น้ำผึ้งมะนาวอ่ะเออ อืม
ผสมให้เจือจางลงนั่นอย่างนั้นเลยแบบโอ้โห
ใช่ คือแบบมันเกือบหวานแล้วอะถ้าหวานปุ๊บคือใช่เลยอะอิชิตัน
เฮ้ย มันเป็นทางเลือกนะเว้ยมันเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ชอบกินอิชิตันชอบกินพวกโออิชิชอบกินพวกชาอะไรต่างๆอ่ะโดยเฉพาะชามะนาวโดยตรงเลยแบบว่าถ้าเกิดว่าอยากกินแบบนั้นอยู่แต่ว่าเอ้ยยังห่วงเรื่องสุขภาพอะไรพวกนี้แบบว่าพวกชาอะไรพวกนี้อาจจะใส่น้ำตาลพอสมควรทำให้แบบว่าเอ้ยรู้สึกไม่อยากกินรู้สึกผิดต่อร่างกายตัวเองอันนี้เป็นทางเลือกใหม่
น้ำผึ้งมะนาวเลย อืม อืม
ถ้าให้ประจักษ์ความก็คือเป็นชามะนาวที่รสชาติเบาลง
คือถ้าหลับตาแล้วอยู่ดีคนไม่ให้กินเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยอิชิตันนะน้ำผึ้งมะนาว
เฮ้ยไอ้เหี้ย ใครเอาอิชิตันน้ำผึ้งมะนาวมาผสมน้ำเปล่าให้กูแดกปะเนี่ยเหมือนอย่างนั้นเลยสุดยอดเป็นทางเลือกใหม่
อืม ประมาณนั้นเลย
แต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบชาก็แนะนำยี่ห้ออื่น
มาก็จบเรียบร้อยนะน้ำเปล่าทุกยี่ห้อ เดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันว่าแบบแต่ละหมวดเนี่ยเราจะชอบอันไหนมากที่สุดอ่ะมึงชอบอันไหนน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเหรอลังเลนะลังเลอยู่สองอัน คริสตัลกับน้ำทิพย์เป็นน้ำเปล่าที่รสชาติคล้ายกันแต่น้ำทิพย์เนี่ยมันจะมีกลิ่นนิดๆถ้าเกิดเป็นคนอื่นอ่ะผมเชื่อว่าอาจจะชอบคริสตัลแต่เราตัวผมติดมาแล้วอ่ะพอพูดตรงๆว่าติดไปแล้วด้วยความที่ส่วนตัวชอบน้ำทิพย์มากกว่ามันจะมีกลิ่นนิดๆอ่ะแต่ว่าด้วยความเป็นคนที่ไม่ชอบน้ำเปล่าที่มีรสชาติอะไรอย่างนี้ก็จะเป็น2ยี่ห้อเนี่ยผมจะแนะนำเลยแต่ว่าถ้าผมเลือกส่วนตัวก็จะเป็นน้ำทิพย์
อืม สำหรับกูอะคิดตันเลยนี่ กูรู้สึกว่าดื่มแล้วมันรู้สึกแบบมันสะอาดอะมัน clean อะไม่จืดจนเกินไปมีแบบว่ามีกลิ่นสะอาดสะอาดกลิ่นแบบ
ใช่ ใช่ รสชาติกลางๆ
อืมใช่ประมาณนั้นอะอธิบายไม่ถูก
มันแบบว่าคุยกันง่ายอะเราแบบคุยกันง่าย
อืมใช่ใช่หรือว่าสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยคริสตัลที่จะดื่มน้ำดื่มคริสตัล
นั่นแน่โฆษณาให้ด้วย
อ่ะแน่นอน
โฆษณาฟรีจัดๆอ่ะต่อไปเลยหมวดหมู่น้ำแร่อันนี้เนี่ยเป็นแบบประสบการณ์ใหม่ที่มึง
มาได้นะครับสปอนเซอร์
ยังไม่เคยกิน
อ๋อ
น้ำแร่เนี่ยกูเชื่อว่ามึงยังไม่เคยกินเพราะว่าวันๆเฮ้ย
เคย
มึงก็บอกไปที่ว่ามึงยังไม่เคยกินไอ้เหี้ยคอนเทนต์ไอ้สัสเนี่ยสัมผัสแรกในชีวิตเนี่ย
อ๋อ กูว่านะกูให้ออร่าว่ะคือมันเป็นน้ำเปล่าที่แบบว่าพอกินแล้วรู้สึกเลยว่ามันแบบมันรู้สึกถึงรสชาติมันอะรู้สึกถึงแบบน้ำแร่นะอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นสไตล์แบบว่าเอ้ยถ้าเกิดจะกินน้ำแร่ก็อยากให้รู้ว่ามันเป็นน้ำแร่
แบบกำลังดีนะไม่จืดจนเกินไปแล้วก็รสชาตินี่แบบชัดเจนอ่ะมึงอ่ะ
ถ้าแบบให้เลือกนะรสชาติไม่รู้นะแต่ว่าเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยเบา ชอบความเบาของมันเบามากอ่ะมิเนเล่อ่ะ
อืม
ตอนแรกคือว่าอันเนี้ยจะเบาแต่ว่าก็เข้าใจด้วยความที่ว่ามันเป็นน้ำดื่มพรีเมียมมันก็ต้องอยากทำให้รสชาติเด่นชัดขึ้นหรือด้วยรสชาติของแร่ธาตุที่ให้มาเยอะถ้ามองในแง่แบบปริมาณแร่ธาตุแต่เนี้ยเราเบาอ่ะชอบเบามากถ้าเกิดมีทุนพอในราคาน้ำดื่มเท่านี้เนี่ยก็จะเอาขวดนี้เลยสบายแบบเบาหวิวเหมือนนอนในกองนุ่นนั่นแน่เป็นไง
เกินไปมาก็มาต่อไปนะครับเป็นน้ำวิตามินสำหรับกูอ่ะกูให้ กูชอบนี่ว่ะอิชิตันอ่ะ มันรู้สึกเหมือนแบบมันหอมอ่ะแล้วก็แบบออกแนวเกือบหวาน
เฮ้ยนี่ไง
เหมือนกินชาน้ำผึ้งอ่ะ
มีภาพเลยมีภาพเหมือนมะนาวเลยอ่ะเนี่ย
อ๋อนี่ไง
เนี่ยเห็นไหม
ก็ถือว่าถือว่าชัดเจนอ่ะชัดเจนที่สุดแล้วปะกูรู้สึกว่ามันแบบว่ารสชาตินี่ชัดเจนที่สุดแล้ว
ไอ้กลิ่นชัดๆเราจะเข้าใจผิดว่าเป็นกลิ่นน้ำผึ้งจริงๆมันเป็นกลิ่นมะนาวแหละน้ำผึ้งก็คือเป็นความหวานอันนี้จะเป็นกลิ่นมะนาวชัดเจนถ้าไอ้ส่วนตัวผมนะถ้าผมเลือกอะอันนี้แหละเพราะผมรู้สึกว่าไหนๆจะกินน้ำวิตามินแล้วก็ขอรสชาติแบบชัดๆชัดเจนนะจริงๆอ่ะมีอีกยี่ห้อนึงคืออันนี้ที่รสชาติชัดเจนเหมือนกันแต่ผมด้วยความที่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้สันทัดในพวกรสชาติแบบประมาณผลไม้รวมอ่ะผมก็เลยว่าเฮ้ยอันนี้แบบแม่งของจริงก็คือเป็นคนชอบชาอยู่แล้ว
อืม
<laughs> พูดตรงๆชอบกินชามะนาวพวกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโอ้ยนี่รสชาติชัดเจนมากเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งถ้าไม่อยากรู้สึกผิดต่อร่างกายนะแนะนำอันนี้เลยแนะนำเลยแต่ถามว่ายี่ห้ออื่นมันแพ้ไม่ได้แพ้นะก็คืออันนี้เป็นความชอบส่วนตัวแน่ๆ
อืม ใช่ใช่
น้ำอื่นเนี่ยมันมีกลิ่นหอมเอกลักษณ์ของตัวมันอย่างคนที่ผมรู้จักหลายคนเนี่ยก็ชอบความหอมของยันฮีของอาคาไลของแมนซัมรสชาติของแมนซัมมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดให้พูดรีวิวแล้วก็บอกความรู้สึกของตัวเองนะก็จะเป็นอิชิตันตัวนี้ก็จบไปแล้วการรีวิวน้ำเปล่าเป็นไงเปิดประสบการณ์กับการรีวิวน้ำเปล่า15 ขวดรู้สึกไงบ้างเลย
กูว่าแบบดีมากเลยนะตอนแรกอ่ะกูไม่รู้เลยว่าแบบแต่ละอันน่ะต่างกันยังไงบ้าง
แม่งก็คือน้ำเปล่า
ก็คือแบบ
ถ้าเกิดความคิดถ้าเกิดยังไม่ได้กินเนี่ยน้ำเปล่าก็คือน้ำเปล่า
แต่พอกินปุ๊บก็จะเลือกถูกเลยต่อไปว่าเอ้ยถ้าเกิดวันนี้อยากกินน้ำเปล่าออกหวานๆหน่อยก็จะเลือกยี่ห้อนี้นะหรืออยากกินน้ำวิตามินที่มีรสชาติมะนาวมะพร้าวอะไรเงี้ยก็จะเลือกถูก
เออ
ก็ถือว่าแบบดีมากเลยว่ะ
ก็เอาง่ายๆกินข้าวอ่ะมึงอาจจะแบบเอ้ยกูอยากกินกะเพราทุกวันก็จริงแต่ว่าวันนึงมึงอยากกินข้าวไข่เจียวอะไรพวกนี้น้ำเปล่าก็เช่นกันทุกวันนี้น้ำเปล่าก็เหมือนกันแต่รสชาติแต่ละยี่ห้อแม่งก็ต่างกันอยู่แล้วแต่ว่าแต่ละ feel วันนั้นน่ะมึงก็เข้าใจอยู่ว่าน้ำเปล่าก็คือน้ำเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำเปล่าทางเลือกมันเยอะเทคโนโลยีมันไปไกลในการทำขึ้นมาเนี่ย
อืม
เยอะมากแล้วคุณผู้ชมอะครับคิดเห็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ
นั่นแน่เล่นใหญ่ซะด้วยนะ
ไงถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และอยากให้พวกเรามาทำอะไรในคลิปหน้าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ